สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนการใช้โปรแกรม wireshark นะครับ ก่อนอื่นเข้าโปรแกรมก่อนครับ แล้วเลือกอินเทอร์เน็ตที่ต่อครับ แล้วกดเริ่มครับ โดยจะมีอะไรขึ้นมา IP แต่ละอย่างขึ้นมาครับ นี่เราไปเข้าระบบกันเพื่อดักจับรหัส พิมพ์ username เข้าไปครับ แล้วก็พิมพ์ password เข้าระบบเรียบร้อยแล้ว ก็จะมา stop ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะมาพิมพ์คำสั่ง http เข้าไป แล้วหาคำว่า post นะครับ post คือการที่เราส่งข้อมูลออกไป ส่วน get คือการที่เรารับข้อมูลเข้ามานะครับ แล้วกดตรง HTML มันจะโชว์ username กับ password นะครับ แล้วเราก็จะมาเช็ค session ID นะครับ session ID ของเราจะอยู่ตรงคุกกี้นะครับ ขึ้นต้นด้วย 04 ลงท้ายด้วย sk7 นะครับ แล้วเราไปเช็คใน Google Chrome กันครับ โดยจะเข้าไปที่คุกกี้นะครับ มันจะบอก session ID มาครับ เมื่อเราเอามาเทียบกันแล้ว เราจะเห็นว่า session ID ตรงกันนะครับ ลงท้ายด้วย sk7 เหมือนกัน ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากๆครับที่รับชม